สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในบทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โดยครูสุไฮมี คามินะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องมาตราแม่กอกา ก่อนที่จะไปเรียนเรื่องมาตราแม่กอกาเรามารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้กันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องมาตราแม่กอกา ข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถบอกลักษณะของมาตราแม่กอกาได้ ข้อที่สองนักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำมาตราแม่กอกาได้ และสามนักเรียนเห็นคุณค่าและความสำคัญในการใช้ภาษาไทย ก่อนที่จะไปเรียนมาตราแม่กอกาคุณครูมีคำถามสนุกๆมาให้นักเรียนช่วยกันตอบ อะไรเอ่ย มีอยู่สองข้างใช้เรียกพ่อของแม่ อะไรนะ คิดออกหรือเปล่าเอ่ยมีอยู่สองข้างใช้เรียกพ่อของแม่คำตอบก็คือ ตา ตา อะไรเอ่ยข้อที่สองอะไรเอ่ยสูงเทียมฟ้าต่ำกว่าหญ้านิดเดียว อะไรนะ คิดออกหรือเปล่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลย ภูเขา ภูเขา ไม่ต้องเสียใจไปยังมีอีกหนึ่งคำถามอะไรเอ่ย ยาวไกลหลายวามีชื่อเรียกมารดาอยู่ด้วย นักเรียนคิดว่าอะไรนะ อันนี้ครูใบ้ให้ว่ามันมีอยู่สองพยางค์คำตอบก็คือ แม่น้ำแม่น้ำ เป็นไงมั่งครับสนุกไหมเอ่ยสำหรับสามคำตอบที่เราได้เมื่อกี้คือคำว่าอะไรบ้างนะ คำแรก ตา ตา คำที่สอง ภูเขา ภูเขาและคำสุดท้าย แม่น้ำแม่น้ำ คุณครูจะให้นักเรียนสังเกตคำทั้งสามคำนี้นะครับว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูทีละคำกันเลย คำที่หนึ่ง ตา คุณครูนะให้นักเรียนช่วยกันตอบว่า คำว่าตามีพยัญชนะต้นสระหรือตัวสะกดหรือรูปวรรณยุกต์อะไรบ้าง เริ่มจากพยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะอะไรครับ ตอเต่า สระ สระอาและตัวสะกดล่ะมีไหม ไม่มีเก่งมากครับ ต่อไปคำที่สอง คำว่าภูเขา ภูเขา คำนี้เราออกเสียงกี่ครั้งครับ เมื่อกี้ครูได้บอกไปแล้ว สองครั้งนั่นเอง แสดงว่าคำนี้ก็คือเป็นคำสองพยางค์ คุณครูจะมาแยกทีละพยางค์นะครับ พยางค์แรก ภู ภู พยัญชนะต้นก็คือ พอสำเภา สระ สระอู ตัวสะกด ไม่มี พยางค์ที่สอง อ่านว่า เขา เขา พยัญชนะต้นก็คือ ขอไข่นั่นเอง สระ สระเอา และตัวสะกด ไม่มีเช่นเดียวกัน มาคำสุดท้ายนักเรียนช่วยกันตอบนะครับ คำว่า แม่น้ำ แม่น้ำ คำว่า แม่น้ำ เราออกเสียงกี่ครั้งครับ สองครั้ง เช่นเดียวกัน คำนี้ก็คือคำสองพยางค์ พยางค์แรกคำว่าแม่ มีพยัญชนะต้นก็คือ มอม้า สระ สระแอ ตัวสะกด ไม่มีตัวสะกด วรรณยุกต์รูปเอก พยางค์ที่สองอ่านว่า น้ำ น้ำ พยัญชนะต้นก็คือ นอหนู สระ สระอำ ตัวสะกด ไม่มีเช่นเดียวกัน และวรรณยุกต์รูปโทนั่นเอง เป็นไงบ้างครับนักเรียน จากสามคำที่คุณครูเอามาให้นักเรียนดูวันนี้ คำว่าตา ภูเขา แม่น้ำ จะสังเกตเห็นได้ว่าทั้งสามคำนี้จะไม่มีตัวสะกด ซึ่งตรงกับลักษณะของมาตราแม่กอกานั่นก็คือ เป็นคำหรือพยางค์ที่ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกด หากนักเรียนคนไหนได้ไปอ่านหนังสือบทเรียนต่างๆ แล้วเจอคำที่ไม่มีตัวสะกด นั่นก็แสดงว่าคำเหล่านั้นก็คือคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานั่นเอง เป็นไงบ้างครับนักเรียนสนุกกันไหมเอ่ย ก่อนที่เราจะจากไปวันนี้ครูมีคำถามท้ายบทเรียนมาฝากให้นักเรียนทุกคน นักเรียนคิดว่าคำว่า เสา เสา เป็นคำมาตราแม่กอกาหรือไม่ คำนี้คุณครูจะมาเฉลยให้ในบทเรียนต่อไปนะครับ ให้นักเรียนลองไปศึกษาดูซิว่าคำว่าเสา เหมือนกับคำว่าตา คำว่าภูเขา หรือคำว่าแม่น้ำหรือเปล่า แล้วก็มีตัวอะไรเพิ่มเข้ามา สังเกตดูดีๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ